ครับก็กลับมาแล้วครับ ไปเก็บมะนาวครับ ไปเก็บมะนาว เก็บใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ครับ เตรียมมาหั่นใส่ ความหอม หั่นตะไคร้ก่อนเด้อ ใส่ตะไคร้จักหน่อย หอม นี่ ลงไป ก้อยหอย เชอรี่ ก้อยหอย เชอรี่ ก้อยหอย เชอรี่ กินหอยให้แรงดี กินหอยให้แรงดี ฟึบฟึบ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด หั่นเป็นฝอยๆ ครับ หั่นฝอยๆ ใส่ลงไป เพิ่มความหอม ใบมะกรูดใส่ลงไป เรียบร้อย ข้าวเบียร์ครับ หรือว่าข้าวคั่ว ใส่ลงไปครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ตำเองนะครับ ใส่ลงไป หลาย มะนาว จัดลงไป มะนาว จัดหลายก็เปรี้ยวหลาย ชึบชึบ เมนูบ้านๆ อุ้ย โอ้ย ตะเลิด โอ้ย มะนาวกระเด็นครับ มะนาวกระเด็น มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป นะ อีกสักหน่วยหนึ่ง ครึ่งๆ สักหน่อย ชุบ นี่ เออ ชุบ นี่ บีบลงไป ฟืบ นะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว น้ำปลา น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ฟูบ พริกผง พริกป่น มีกับแกล้มแล้ว มีเครื่องดื่ม ยัง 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 มา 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 ใส่พริกลงไป หอมรุ่มเลย หอมครับ คน โอ้ย เป็นตาแซ่บจ้ะ เป็นตาแซ่บเด้หนุ่มเอ้ย นี่ หอยเราเป็นยังไงหอย เราน่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอหอยได้ที่สักหน่อย สบายเลย รอหอยรอหอยได้ที่สักหน่อย นัวอุยลุย อร่อย แซ่บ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  ใส่ลงไปมีอะไรก็ใส่ลงไป ลงไป ไม่ สุดยอดครับ ที่นี่ลงตัวเป๊ะแล้ว อ๋อ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สปิดแก๊ส บัวอยู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ แกงร่อนอยู่ไหนเนาะ เทน้ำทิ้งก่อนครับ เทน้ำทิ้งแล้วก็น็อกน้ำเย็นสักหน่อยครับ น็อกน้ำเย็น ทำเพื่อความกรอบครับเพื่อความกรอบ <coughs> น็อกน้ำเย็นแล้วก็เอาน้ำทิ้ง ลงไป อาหารบ้านๆพี่น้องเลย ใส่ลงไปทีนี้ อาหารบ้านๆเรา นะครับ หากินยากคันดอกเด้หอยเชอรี่ช่วงนี้ก็ได้ไม่ใช่ว่าหากินง่ายๆเนี่ย กิโลโลนึงนี่ไม่ใช่ว่า ถูกๆเด้โลโลนึง แพงอยู่ดอกเด้ นะผักนิดหน่อย เนี่ย เติมผักชีฝรั่งครับใส่ไปเพื่อความหอม หรือว่าบ้านเอียงเรียก บ้านผมเรียกใบยี่หร่า นะครับแต่ว่าทางภาษาหนังสือเขาเรียกใบผักชีฝรั่ง หรือว่าใบเลื่อย นะครับ ล้างทำความสะอาดให้มันสะอาด แต่ปกติก็ล้างแล้วแหละแต่ก็ล้างอีก หั่นใส่ไปนี่ ก้อยหอย เดี๋ยวดูหน้าตากันไกลๆครับดูไกลๆดูหน้าตาไกลๆ นี่ครับกำลังคน ก้อยหอย ครับชัดเจนครับ นี่ หากินยากกินดกดิ หอยเชอรี่ แตะกอนก็อยู่ตามบิ่งนาตามอะไรเขามันก็โดนยามันก็ดับแมวหมด ดูอะ ไม่ ตัวนี้ดูอะ คำหนึ่งพอดีเลยตัวนี้ นี่ยังคักเลย สุดยอดเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ลงตัวเดี๋ยวลองชิมจักหน่อยกันเด้อจักตัวกันเด้อ อร่อย อัศจรรย์ เอา เรื่องเขาถ่าไว้จักหน่อยกันเด้อ สมุนไพร คู่กัน ไม่ สมุนไพรคู่กับหอย ตัวใหญ่คำโตๆสมุนไพรไหลลงไป อำจุบุตร รอแกมกับบักถั่ว ถั่วฝักยาว อร่อย สุดยอด โอ้ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวต้องไปแก้ต่อครับ แล้วนี่ รอแล้วข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามได้ทั้งช่องต้อม พู่กันนะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมา ดูครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบครับ ความชัดเจนของ หอยเชอรี่ครับ นี่แหละครับ หอยเชอรี่พอเรายำมาแล้วครับเนี่ยมันก็อร่อยทันแหละครับเนี่ยที่มีอะไรครับอร่อยทันเลยครับเนี่ยอร่อย โอ้ของแท้ของแท้ แม่โดนไปโบกหนึ่งถวายทองวาบเลย นี่สุดยอดเลย โอ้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  โอ้เอาคือมีตัวเดมอนเนาะบัดนี้ โอ้เอา ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวขออยากไปจวดก่อนครับจวดจวดจวดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ